เนย นี่ลุกมากินข้าวอาบน้ำได้แล้วเนี่ยมันสายมากแล้วนะ
โอ๊ยแม่ เดี๋ยวค่อยกินก็ได้หรอก จะรีบปลุกไปไหนเนี่ย ไม่ได้ไปโรงเรียน
เฮ้ยเออนะ ลงมาทำงานบ้านช่วยแม่บ้างสิเร็วๆ
ทำงานทั้งวันเหนื่อยเนาะ
แม่แค่นี้ทำเหนื่อย แม่ทำมาเยอะกว่าทำมาตั้งนานยังไม่บ่นเลย เนย เดี๋ยว อยู่บ้านอะทำความสะอาดบ้านที่แม่บอกเลยนะ เนยฟังแม่ไหมลูก เฮ้ย
เฮ้ยแม่ ทำอะไรเนี่ย
เนย iPad เธอดูมานานแล้วนะ แม่พูดเนี่ยได้ยินไหมเข้าใจแม่บ้างไหม
โอ๊ย บ่นอะไร ทำไมแม่ไม่มาปลุกวะ เฮ้ยแกโคตรดีเลยอ่ะ วันนี้แม่ไม่อยู่บ้าน เล่นเกมได้ยาวๆเลย จะเล่นยันเช้าก็ได้ ไม่มีคนบ่น แกดูซีรีส์หมดทุกตอนแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรทำเลย เบื่อ ออกไปเที่ยวกันปะ ไป
เนย
แม่ หนูคิดถึงแม่มากเลย แม่ไปไหนมา
อะไรเนย เดี๋ยวก่อน แม่บอกเนยแล้วไม่ใช่เหรอลูก เนย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่จะไปงานนะ ไปงานญาติที่ต่างจังหวัด แม่ไม่ไปไม่ได้ จะไปสักสองสามวันนะ อืม แล้วหนูก็ไม่ฟัง แล้วเนี่ยมานั่งร้องไห้หืม หืม <laughs> ไม่เป็นไรลูก แม่จะไม่กลับมาหาเนยได้ยังไง แม่มีเนยคนเดียว หืม ใช่ไหมคะ แล้วมันต้องร้องและเช็ดน้ำตา งานบ้านที่แม่สั่ง ทำมั่งไหม เห็นไหมตลอดเลย ลูกแม่ <laughs>